ให้พวกวิญญาจารย์ได้เห็นความร้ายกาจของตระกูลเรา
อ๋อ
เจ้าคงคิดว่าความสามารถข้าไม่พอพูดจาแบบนี้ดูไม่เจียมตัวใช่ไหม
ไม่เลยข้าแค่ คิดถึงเพื่อนๆของข้า
เจ้าหมายถึงถังซานเหรอ แล้วก็
ข้า พี่ซานและก็สหายอีก5 คน พวกเราผ่านอะไรมาเยอะมาก พวกเขาก็เป็นเหมือนเจ้า มีเป้าหมายมีความมุ่งมั่นและกล้าหาญพร้อมที่จะทำเพื่อเป้าหมาย
แล้วเจ้าล่ะ
เออ <laughs> ข้าเหรอไม่มีอะไรหรอกแค่อยากใช้ชีวิตอย่างมีความสุขไม่กังวลเรื่องปากท้องแต่ว่า ก็เพื่อคนที่ข้าห่วงใยก็ทำโดยไม่สนใจอะไรเหมือนกัน
ฮะ
เออ
นี่
ข้าผิดไปแล้วข้าผิดไปแล้วครั้งหน้าไม่ทำแล้วครับ
วันนี้ ขอบใจนะที่ช่วยข้าแต่ไม่ได้หมายถึงอะไรทั้งนั้นจะเก็บความหื่นกามหน้าหม้อของเจ้าไปซะ ไม่งั้นก็จะอัดให้เละแน่
อ๋อ
เจ้าเป็นคนหนุ่มที่ขยันที่สุดที่ข้าเคยเจอ
ชมเกินไปแล้วครับ ข้าแค่ชอบตื่นเช้ามาฝึกพลัง
เซียวซานหากอยู่ส่วนตัวข้าเรียกเจ้าแบบนี้ได้ไหม
ได้สิครับ ท่านผู้อาวุโส
เฮ้ย อันที่จริง ย่าของเจ้าคือพี่สาวแท้ๆของข้า
ฮะ
นับจากความอาวุโสเจ้าควรเรียกข้าว่าปู่เล็ก
ฮะ
พี่สาวข้าตายไว ลูกๆของนาง พวกข้าต่างเห็นพวกเขาเติบโตรวมถึงพ่อเจ้าด้วย
ปู่เล็กครับ เรื่องในตอนนั้น
ข้ารู้ ว่าพ่อของเจ้าไม่มีทางผูกความแค้นกับสำนักวิญญาณยุทธเพราะความวู่วามแน่ๆเพราะงั้นพวกเราเลยไม่เคยโทษเขาเลยแต่ไม่ได้หมายความว่าแพ้ภูเขาเท่าจะเห็นความสัมพันธ์เก่าพวกนี้
ผู้อาวุโสหยางอูตีเป็นคนแบบไหนเหรอครับ
ความสามารถของเขาแข็งแกร่งที่สุดในผู้อาวุโส4 คนของเรา ไม่ว่าด้านกำลังของกอริลลาเท่า การป้องกันของแรดเท่า และความว่องไวของข้า ก็ไม่อาจต้านคำว่าทำลายนี้ได้ บวกกับทักษะปรุงยาของพวกเขา
ปรุงยา ยาเหรอ ปู่เล็กครับ ท่านหมายความว่า